เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของแต่ละคนครับ นั่นคือเคยถามตัวเองไหมครับว่า วันนี้เราจะสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงเนี่ยได้ยังไงบ้างครับ ด้วยชีวิตปัจจุบันของเราด้วยการงานที่เราทำอยู่ด้วยภาระรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยเราเคยฝันไหมครับว่าจินตนาการถึงชีวิตของการที่เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริง และได้รับอิสรภาพเสรีทั้งหมดเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงครับ วันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างว่า ถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งเขาเรียกว่าปลาแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นปลาสองฝั่งนี้ฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองครับปลาฝั่งซ้ายก็คือปลาตู้ครับ และก็ฝั่งขวาคือปลามหาสมุทร เราพอจะจินตนาการออกใช่ไหมครับว่าสองฝั่งเนี้ยมีคุณภาพชีวิตอาหารการกินเพื่อนฝูงขอบเขตดินแดน และก็สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้เนี่ยฝั่งไหนจะเป็นเจ้านายชีวิตตัวเอง และฝั่งไหนจะกลายเป็นเหยื่อ และก็ชอบบ่นชอบอ้างและก็ชอบโทษครับ และฝั่งไหนสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ครับคำถามครับ ถ้าวันนี้เราถึงจุดที่ต้องถึงทางเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของชีวิต ที่เราต้องเลือกระหว่างชีวิตแบบเดิมๆและชีวิตแบบใหม่เนี่ยเราต้องการเป็นปลาแบบปลาตู้เหมือนเดิม หรือต้องการเป็นปลาที่รับอิสรภาพเป็นปลามหาสมุทรครับ คำตอบคือทุกท่านครับเหมือนกันใช่ไหมฮะเราต้องการเป็นปลามหาสมุทรใช่ไหมครับที่มีอิสรภาพและมีทุกสิ่งทุกอย่างไร้ขีดจำกัด ใครเห็นด้วยช่วยกด แปดแปดแปด เข้ามาด้วยครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นเจ้าของชีวิตอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรือว่าอย่างแท้จริงนั้นหนึ่งในคำตอบครับ เราควรจะมีชีวิตในฝันของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสิ่งที่เราอยากได้ครับบ้านในฝัน ที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นจริงไหม แล้วก็รถในฝันของเราครับเติมเต็มจิตวิญญาณของเราสักครั้งหนึ่งเป็นรถประดับบารมีของเรา การท่องเที่ยวท่องเที่ยวในฝันฮะเราพาครอบครัวเราไปเที่ยว โดยไม่มีพันธนาการและมีความเครียดอะไรเลยเนี่ยเราต้องการแบบนี้จริงไหมฮะ และก็สำคัญมากครับ เงินเก็บนั่นเอง เราอยากจะมีเงินเก็บในบัญชีธนาคารมีทรัพย์สิน มูลค่ารวมในฝันของเราจริงไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการถ้าเราสามารถจินตนาการถึงการเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริงได้ และหนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดที่มองข้ามไม่ได้เลยปัจจุบันนี้ ด้วยเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นครับ คือการปลดหนี้ไม่มีภาระไม่มีใครมาต้องมาทวงมาตามเราจริงไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราจะสามารถควบคุมชีวิตเราได้ ถ้าเราได้ชีวิตของการเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริง ใครเห็นด้วยครับช่วยกด เจ็ดแปดเก้า เข้ามาด้วยครับ นี่คือความฝันของเราและชีวิตที่เราสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาดูครับว่าถ้าพูดถึงชีวิตในฝัน และก็การเข้าเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริงเนี่ย มันจะมีในส่วนของการเดินทางอย่างไรบ้างครับ มันมีแนวคิดมันมี mindset และมันมีเครื่องมือระบบอะไรบ้าง ที่ทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของชีวิตอย่างแท้จริงได้ เรามาติดตามกันครับ เพราะฉะนั้นกุญแจสู่ความมั่งคั่งครับ ต้องถามครับ มนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย มีการวิจัยออกมาเรียบร้อยครับ คือคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนครับคำถามครับวันนี้อีกสามปีข้างหน้า ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพเดิมหรืออาชีพใหม่ก็ตาม จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นวิกฤตเศรษฐกิจหรือชีวิตปกติก็แล้วแต่ สามปีข้างหน้าจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน และเราจะต้องแก่ขึ้นจริงไหมครับ นึกสภาพไหมครับว่าวันนี้ถ้าเราอีกสามปีข้างหน้า ชีวิตของเราภาระหนี้สิน สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบไม่ต่างจากเดิมเลยเนี่ย ชีวิตจะเป็นยังไงฮะ นึกสภาพออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามาตั้งเป้ากันดีกว่า ว่าวันนี้ถ้าเราอยากได้ชีวิตในฝันเราอีกสามปีข้างหน้า โจทย์ชีวิตของเราคืออะไรครับ สิ่งที่เราต้องเป็นภาระที่เราเครียดอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถนะ ในส่วนของการต้องผ่อนต้องชำระต่างๆ ภาระหนี้สิน ภาระการเลี้ยงดูบุตร หรือว่าทุนการศึกษาลูก ค่าเทอมลูกต่างๆเนี่ย เรามีตัวเลขกลมๆที่เราอยากจะเคลียร์มัน และถ้าเราสามารถมีเป้าหมายความฝันและสามปีมันสามารถคลุมได้ มันสามารถเคลียร์ได้ครับ อีกสามปีข้างหน้าเราอยากจะมีนะรายได้เข้าบ้านเนี่ยเท่าไหร่ดี ถ้าจะทำให้เราเบาสบายและโปร่งโล่งที่สุดครับ อีกสามปีข้างหน้าฮะ หลายๆคนครับ ถ้าอยากจะเบาโปร่งโล่งสบายเนี่ย บางคนบอกขอเงินเข้าบ้านครับ เดือนละหนึ่งแสน โอเคไหมฮะ หรือบางคนบอกเป้าหมายใหญ่ภาระมันเยอะมาก เดือนละห้าแสนแล้วกัน หรือบางกระทั่งครับ บางคนอยากได้เดือนละล้านฮะ จริงไหมฮะ ทุกท่านอยากได้เดือนเท่าไหร่ครับ ที่จะทำให้ชีวิตอีกสามปีข้างหน้า มันเคลียร์ภาระทั้งหมดที่เรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจอ่ะ เรามีความทุกข์เป็นโจทย์ชีวิตที่มันเป็นปมของชีวิตนะฮะ แสน ห้าแสนหรือหลักล้านดีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามันได้จริงสมมตินะ ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงอีกสามปีข้างหน้า ชีวิตเราเหมือนเกษียณครับ แน่นอนครับทุกคนไม่อยากทำงานจนแก่ใช่ไหม ไม่อยากจะมีเวลาตอนสุดท้ายปลายชีวิตต้องไปทำงานแล้วเป็นลูกน้องของคนอายุ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีจริงไหมฮะ เราอยากจะหยุดละ เราอยากจะเกษียณแล้วครับ ถ้าเลือกได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอีกสามปีมันโปร่งโล่งสบายปลอดหนี้ปลอดภาระทั้งหมดอ่ะ เบาโปร่งโล่งสบายอ่ะ มันเหมือนคนเกษียณจริงไหม แต่การจะเกษียณได้พี่น้องครับ มันมีการเกษียณที่เราต้องรู้ว่า ถ้าจะเกษียณได้เราต้องรู้แหล่งที่มาว่าจะทำอย่างไรให้อีกสามปีข้างหน้า เรามีชีวิตในฝันได้ นั่นคือเรื่องของเงินจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับเราต้องรู้ครับว่าเกษียณได้ต้องรู้ว่าเรามีแหล่งที่มารายได้อยู่สองทางหลักครับ อันแรกคือ Active Income ครับ นี่คือรูปแบบการใช้แรงและก็ใช้เวลาครับไปแลกกับเงิน พอจะนึกออกไหมครับว่างานอะไรครับที่เราต้องหาเงินน่ะ แต่ต้องใช้แรงและใช้เวลาไปแลกกับเงินครับ นึกออกไหมฮะ แน่นอนครับ นึกออกแน่นอนครับ รับเงินเดือนทุกรูปแบบ หรือว่างานที่เราต้องเป็นคนเป็นสาเหตุของรายได้ทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งมันดีมากๆนะฮะ คน เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอยู่ เราก็เคยเป็นมาก่อนจริงไหม ถึงจะเกิดรายได้ครับ แต่มันมีจุดเด่นมากมายแน่นอนเรารู้ว่ามีจุดเด่นมีข้อดีมากมายครับ แต่มันมีจุดอ่อนอยู่ครับ เพราะอะไรครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งครับ เราไม่มีเวลา ป่วยไม่สบาย หรือขาดลามาสายอะไรก็แล้วแต่ครับ หรือไม่มีแรงครับ ไม่มีแรงไปทำงานแล้ว หรือว่าบางทีทุพพลภาพ อัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นพิการหรือเสียชีวิตไป รายได้ตรงนี้จะหยุดตามเราด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะมีรายได้ไหลเข้าบัญชีธนาคารตลอดเนี่ย เราห้ามป่วยห้ามขาดลามาสายและห้ามตายครับ จะต้องเหนื่อยตลอดชีวิตต้องมีแรงและต้องมีเวลาเข้าไปตลอดชีวิตจริงไหม เหมือนกับอะไรครับ จิ้งจกออกหากินฮะ จิ้งจกจะอิ่มได้จะกินอาหารได้ต้องออกไปแลบลิ้นจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันขี้เกียจมันนอนอยู่ในรังของมันสักเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ออกไปมันก็ตายฮะแสดงว่าต้องเหนื่อยตลอดชีวิตเพื่อแลกกับรายได้จริงไหมฮะ ถ้าเปรียบเสมือนคนทั่วไปกับการเลี้ยงชีวิต ก็คืองานเลี้ยงชีวิตครับที่ต้องหางานต้องแลกกับเวลาต้องแลกกับ นะฮะแรงที่เราไปหรือขายจิตวิญญาณอะไรบางอย่างครับเพื่อไปแลกกับเงินครับจะต้องเหนื่อยตลอดชีวิตครับเขาเรียกว่างานประเภทนี้คืองานเลี้ยงชีวิตครับ ซึ่งแน่นอนครับเราเป็นอยู่จริงไหมฮะมันมีข้อดีหลายอย่างแต่มันมีจุดอ่อนอยู่ วันนี้ถ้าพูดถึงสามปีข้างหน้าเนี่ย สมการข้อแรกคือเราอยากเกษียณใช่ไหมฮะเราอยากจะโปร่งโล่งสบายเพราะฉะนั้น passive income คือสิ่งที่เราต้องรู้จักครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของรายได้แบบ passive income ครับก็คือรายได้ที่เราใช้แรงและก็ใช้เวลาครับ นะฮะไปทำอะไรครับตอนแรกครับมันจะยังไม่เกิดรายได้ตอนแรกครับ เริ่มต้นเหมือนกันแรงเวลาต้องลงทุนครับแต่เขาจะไปใช้เพื่อสร้างอะไรครับสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินหรือสินทรัพย์หรือว่า asset ครับ รูปแบบที่เป็นอะไรครับที่เราถือครองครอบครองไว้ คำถามคือแล้ว asset ทรัพย์สินคืออะไรครับคำตอบง่ายสุดครับภาษาชาวบ้านเลยอะไรก็ตามที่เราเป็นเจ้าของและครอบครองมันไว้เมื่อเวลาผ่านไปมันเพิ่มดอกผลเพิ่มกำไรดึงเงินเข้ากระเป๋าเราทำให้เรามีรายได้มากขึ้นหรือทำให้เรารวยขึ้นรวยขึ้นนั่นเองโอเคไหมฮะนี่คือความหมายง่ายสุดครับและในส่วนของ asset นั้นมีอะไรบ้างครับ ถ้าพูดถึงระดับโลกครับ asset มีแบบแรกครับคือดอกเบี้ยหรือว่าปันผลนั่นเองใช้เงินทำงานครับรูปแบบแรกครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหุ้นพันธบัตรรัฐบาลกองทุนรวมตราสารหนี้เทรด forex หรือว่าคริปโตเคอเรนซีที่ถูกกฎหมายที่มีกฎหมายรองรับนั่นเองโอเคไหมฮะ นะอันที่สองครับก็คือ real estate ครับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินหรือว่าในส่วนของรีสอร์ทคอนโดห้องพักห้องเช่าหรือว่าห้างสรรพสินค้าที่ปล่อยเช่าพื้นที่ว่างนั่นเองก็จะสามารถสร้างผลกำไรได้และออกดอกออกผลได้จริงไหมฮะอันที่สามครับ เขาเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญาครับ intellectual property ครับความสามารถมันสมองของเราสามารถแต่งเพลงขายแอปพลิเคชันขายทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะฮะหรือว่าแต่งหนังสือขายอะไรก็แล้วแต่นะฮะนี่คือในส่วนคนจะใช้ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ครับโอเคไหมฮะ แล้วก็ข้อสามครับก็อะไรครับรูปแบบของ เจ้าสัวหรือว่านักธุรกิจผู้ประกอบการขนาดใหญ่ครับแฟรนไชส์ธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็น Big C Makro Lotus เซเว่น Family Mart นะฮะ ซี เจ More Lotus Express หรือแม้กระทั่ง True Dtac One to Call ต่างๆรูปแบบที่ระดับเจ้าสัวเขาทำกันซึ่งใช้ทุนสูงใช้คนเยอะแล้วก็ใช้อะไรครับใช้ในส่วนของระบบที่เป็นมาตรฐานสูงมากครับแต่มีทรัพย์สินรูปแบบหนึ่งครับที่สามารถทุกๆคนสามารถครอบครองและถือครองได้นั่นคืออันสุดท้ายครับ ก็คือทรัพย์สินมนุษย์ในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบของเครือข่ายผู้บริโภคครับคนรวยครับมองเห็นการสร้างเครือข่ายครับ คนรวยจะมองหาการสร้างเครือข่ายครับขณะที่คนทั่วไปครับมองหางานทำครับ คนรวยมองว่าที่ไหนมีคนน่ะที่นั่นจะมีเงินครับแต่คนทั่วไปครับมองว่าที่ไหนมีงานฉันจะไปสมัครงานเพื่อหาเงิน เพราะฉะนั้นเห็นด้วยไหมครับว่าคุณภาพของความคุณภาพของชีวิตเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับคุณภาพของความคิดที่อยู่ในหัวของเราครับเพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของทรัพย์สินฮะเพราะฉะนั้นรูปแบบที่ง่ายที่สุดตอนนี้คือรูปแบบช่องทางที่ห้าครับนั่นคือทรัพย์สินมนุษย์นั่นเองจริงไหมครับ สักพักหนึ่งครับเมื่อเราสร้าง passive income ได้แรงและเวลาที่เราทุ่มไปสร้างทรัพย์สิน ต่อไปในอนาคตครับทรัพย์สินเหล่านั้นที่เกิดขึ้นครับก็จะ ไปทำเงินแทนเราครับและในอนาคตมันมีเรื่องที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นครับเราอาจจะไม่มีเวลาป่วยไม่สบายลาขาดลามาสายไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วแต่ปฏิบัติธรรม ไปวิ่งมาราธอนสมมุติตัวอย่างครับแต่ยังมีหนึ่งในห้านี้ทำเงินแทนเราครับเขาเรียกว่ารายได้แบบเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับหรือรายได้แบบ passive income หรือรูปแบบของแมงมุมชักใยออกหากินครับดักเหยื่อเห็นไหมฮะนี่คือรูปแบบครับพอจะตามทันนะครับนี่คือรูปแบบของ passive income ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาตอกย้ำครับว่าถ้าวันนี้ active income คืองานเลี้ยงชีวิตครับต้องมีแรงและมีเวลาเราคือสาเหตุของรายได้ถึงจะเกิดรายได้ครับหยุดเมื่อไหร่รายได้กลายเป็นศูนย์ทันทีฮะ แต่ถ้าเป็น passive income ครับเราใช้แรงและใช้เวลาครับมาสร้างสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินครับซึ่งหนึ่งในห้าแบบนี้ในรูปแบบที่ห้านั้นใกล้ตัวเราที่สุดเลยเพราะฉะนั้นครับเราจะอยู่หรือไม่อยู่จะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่จะมีกระแสเงินสดแบบท่อส่งน้ำครับ นะรายได้แบบเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเขาเรียกว่างานสร้างชีวิตครับถ้าเลือกได้ครับกับเวลาที่เหลือของเรากับเป้าหมายในชีวิตของเราเราอยากใช้ชีวิตที่เหลือ ทำงานเลี้ยงชีวิตหรืองานสร้างชีวิตครับใครเห็นแล้วครับว่าต้องการสร้างชีวิตแน่นอนกดแปดแปดแปดเข้ามาครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เรื่องของ passive income เรียบร้อยครับเรามารู้ว่าภายใต้ passive income ก็คือเรื่องของเงินเรื่องของรายได้นั่นเองถ้าจะทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบของ passive income เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรหรือแมงมุมชักใยออกหากินที่เป็นทรัพย์สินที่ง่ายที่สุดในข้อที่ห้านั่นเองก็คือต้องสร้างรายได้ที่เป็นรายได้คุณภาพครับ quality income ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีอยู่สามอย่างครับผมถามนิดนึงครับคนทุกคนครับไม่ว่าคุณหรือผมก็ตาม ถ้าทำงานงานหนึ่งครับอยากจะมีเงินมากหรือเงินน้อยครับ คำตอบคือมากจริงไหมฮะ ถ้าทำงานงานหนึ่งครับอยากจะมีรายได้เร็วหรือช้าครับแน่นอนครับเราตอบเหมือนกันคือเร็วจริงไหม เพราะเศรษฐกิจปัจจุบันภาระต่างๆมันไหลเป็นวินาทีเลย และข้อที่สามครับถ้าทำงานงานหนึ่งครับท่านอยากจะเหนื่อยรับเงินแล้วก็ ต้องรอทำอีกแล้วก็เหนื่อยตลอดชีวิตครับรับเป็นก้อนๆงวดๆแล้วเหนื่อยตลอดครับหรือว่าเหนื่อยให้มันจบให้มันยาวพอเหนื่อยให้มากพอและมันมีเงินไหลเข้าบัญชีธนาคารตลอดครับถ้าเลือกได้เลือกแบบไหนครับ เหมือนกันฮะไหลเข้าบัญชีธนาคารตลอดจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราต้องการอะไรครับรายได้คุณภาพคือรายได้นั้นเมื่อเราเหนื่อยทั้งทีฮะต้องรายได้ที่มากพอ เร็วพอและไหลเข้าบัญชีธนาคารตลอดจริงไหมฮะใครเห็นด้วยช่วยกดสี่ สี่ สี่เข้ามาหน่อยครับ แต่ถ้าวันนี้เราให้เลือกแค่หนึ่งเดียวหนึ่งในสามนี้ถ้าเลือกอันแรกเลยถ้าท่านเลือกรายได้หนึ่งเดียวอันเลือกมากก่อน รายได้มากครับสมมุติว่าวันนี้พระเจ้าเสกให้ท่านได้มากครับให้ไปทั้งหมดสามร้อยล้านครับเลือกมากฮะ แต่ต้องรออีกสามร้อยปีฮะรอไหวไหมฮะ คำตอบคือรอไม่ไหวฮะนอนคุยกับรากมะม่วงมาหลายรอบแล้วจริงไหมมันจะไม่ตอบโจทย์ครับไม่ใช่เงินคุณภาพครับ และเลือกที่สองครับเลือกเร็วเราเลือกเร็วครับให้ทันทีเลยปิ้งเลยวินาทีนี้แต่ให้แค่สิบบาทครับ และไม่ให้ต่อแล้วนะสิบบาทชีวิตเปลี่ยนไหมฮะ น่าจะซื้อซื้อลูกชิ้นได้แค่สองไม้ใช่ไหมนะซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้แค่ ขวดเดียวครับบางทีซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ตอบโจทย์ครับแล้วก็มีการไหลด้วยนะไม่มีเงินไหลเข้ามาด้วยไม่ตอบโจทย์ครับและเลือกสุดท้ายครับหนึ่งเดียวครับเราเลือกที่ไหลเข้าบัญชีธนาคารตลอดพระเจ้าบอกให้คุณเลย ให้ตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงวินาทีสุดท้ายครับแต่ให้วันละห้าสิบสตางค์ครับ วันละห้าสิบสตางค์นะคิดว่าจะรอดไหมฮะ สองวันได้บาทหนึ่งครับวันนี้ถ้าเราจะซื้อลูกชิ้นไม้หนึ่งห้าบาทเนี่ยต้องรอถึงสิบวันน่ะคำตอบคือไหวไหมฮะคำตอบคือไม่ไหวครับเพราะมันไม่มากพอแล้วมันก็โอเคแหละมันอาจจะเร็วนะแต่ว่ามันเร็วคือมันมันไม่ตอบโจทย์ไงเพราะมันไม่มากพอเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าถ้าเราจะเหนื่อยทั้งทีกับงานงานหนึ่งครับ มันควรจะเป็นรายได้ passive income ที่เป็นรายได้คุณภาพที่จะต้องรายได้ที่มากพอด้วยเร็วพอและไหลเสถียรต่อเนื่องเข้าบัญชีธนาคารตลอดจริงไหมฮะจะต้องมากเร็วเสถียรครับใครเห็นด้วยช่วยเขียนเข้ามาเลยครับว่ามากเร็วเสถียรไหลต่อเนื่องครับเห็นไหมฮะนี่คือในส่วนของ passive income ครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้โฟกัสว่าเราจะหาเงินอย่างเดียวไม่ใช่ทุนนิยมอย่างเดียวครับแต่เราจะคืนบางสิ่งบางอย่างให้กับครอบครัวและสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์ต้องการที่สุดนั่นคือชีวิตที่มีความสุขจริงไหมฮะ ท่านกับผมเห็นด้วยไหมครับว่าวันนี้เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าความสุขในชีวิตจริงไหมเพราะฉะนั้นครับถ้าเป็นคนทั่วไปครับความสุขจะมีสามองค์ประกอบครับเห็นด้วยไหมฮะว่าอย่างน้อยครับกว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศหรือการตอบแทนสังคมอะไรต่างๆหรือทำบุญทำกุศลช่วยเหลือผู้คนเนี่ยเราต้องการรากฐานสามอย่างครับเห็นด้วยไหมครับว่าจะสุขได้หนึ่งครับจะต้องมีเงินที่มากพอ เงินที่เรามีมีความสุขสบายแล้วก็สามารถเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาระของเราได้อะตามนิยามของเราอาจจะเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านก็แล้วแต่เราจริงไหมฮะมีเงินมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับและวันนี้อย่างที่เราต้องการต่อครับเราต้องการอะไรครับหนึ่งต่อมาครับถ้าวันนี้มีเงินที่มากพอมีเงินเป็นพันล้านเลยแต่วันนี้ถ้าเราเจาะให้อาหารที่หลอดอาหารครับอุจจาระหน้าท้อง ขาโดนตัดไปข้างหนึ่งเพื่อเป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็นกเขาไม่ขันด้วยมะเร็งต่อมลูกหมากหรือผู้หญิงครับตัดมดลูกไปเรียบร้อยแล้วหน้าอกนมตัดไปข้างหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้ครับฝ้าขึ้นนี่ตาระโบเลยนะโหนกแก้มขึ้นครับผมหงอกผมขาวแล้วโยงระยางอะไรมีสายทั้งสายน้ำเกลือสายอาหารเนี่ยคำถามสภาพแบบเนี้ยรวมทั้งฟอกไตด้วยอ่ะมีเงินเป็นพันล้านอ่ะโอเคไหมฮะถ้าเราสุขภาพไม่ดีคำตอบคือไม่โอเคฮะจะต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยแต่ถ้าวันนี้มีเงินที่มากพอเป็นพันล้านสุขภาพแข็งแรงจะมีความสุขได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับถ้าวันนี้เราอยู่ในคุกฮะ เป็นพัฒนาการชีวิตที่เจ็บปวดทรมานมากจริงไหมไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตที่อยากจะใช้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าจะมีความสุขได้ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับว่าถ้าเราจะใช้เวลาที่เหลือสร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตเรางานที่เราทำโปรเจกต์ที่เราทำจะต้องได้ทั้งเงินที่มากพอได้ทั้งสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีเวลาได้ใช้ชีวิตที่อยากจะใช้จริงไหมครับใครเห็นด้วยช่วยกดแปดแปดแปดเข้ามาฮะ แปดแปดแปดเข้ามาครับ เห็นไหมฮะความสุขของเราถ้าพูดถึงเด็กผู้ใหญ่คนชราลองถามตัวเองครับวันนี้เราอายุเท่าไหร่ฮะ เราเป็นเด็กไหมเราเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเราเข้าวัยเกษียณแล้วถ้าพูดถึงความสุขคือเงินสุขภาพเวลามาดูพร้อมๆกันครับถ้าเป็นเด็กเงินมีไหมฮะไม่มีฮะต้องขอพ่อแม่สุขภาพเวลามีจริงไหม ถ้าพูดถึงผู้ใหญ่ครับ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีที่เราต้องไปทำงานครับไปทำงานเลี้ยงชีวิตอะไรก็แล้วแต่ถ้าพูดถึงเงินเวลาสุขภาพเงินมีครับมีมากมีน้อยแล้วแต่ต้องมีแน่ๆเวลาใช้เวลาของชีวิตและแรงไปแลกกับเงินครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาส่วนใหญ่จะไม่มีฮะสุขภาพไม่แน่ฮะบางคนแข็งแรงบางคนยี่สิบเก้าปีเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปเรียบร้อยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เครื่องหมายถูกเนี่ยเงินเวลาสุขภาพจึงไม่พร้อมกันครับ ถ้าวันนี้เราทำงานถึงวัยเกษียณนะหกสิบปี ถามว่าสุขภาพเป็นไงฮะอย่างอย่างน้อยๆครับพี่น้องต้องมีเรื่องของความดันเบาหวานแน่ๆเพราะฉะนั้นสุขภาพไม่มีฮะ หกสิบกว่าปีเจ็ดสิบปีไม่มีต้องมีโรคภัยไข้เจ็บแน่ๆเวลาเกษียณแล้วครับมีเวลาอยู่กับญาติอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับหลานแล้วเห็นไหมแต่วันนี้ครับพี่น้องครับแล้วเงินล่ะ เงินก็ไม่แน่ครับ ไม่แน่ว่าคุณเลือกเครื่องมือในการสร้างสร้างเงินสร้างรายได้อย่างไร นะคุณเป็นในข้าราชการมีบำเหน็จบำนาญไหมคุณซื้อประกันไว้หรือเปล่าหรือคุณมีเงินเก็บมากพอหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงไหมฮะบางคนก็เป็นภาระลูกหลานบางคนก็เอาตัวรอดได้จริงไหมครับเห็นไหมครับว่าถ้าพูดถึงความสุขของคนทั่วไป เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะพูดถึงเรื่องเงินเวลาและสุขภาพมักจะได้เครื่องหมายถูกไม่พร้อมๆกันเห็นด้วยไหมครับ จึงเป็นชีวิตที่สุขๆดิบๆจะสุขก็ไม่สุขเต็มที่จะทุกข์ก็ไม่ทุกข์เต็มที่ฮะบางคนก็ทุกข์เต็มที่ก็แล้วแต่ มันมีตัวเลขครับที่กำหนดชีวิตเราครับคือยี่สิบ สี่สิบแล้วก็ห้าครับ เด็กยี่สิบปีต้องวัยอะไรครับวัยในส่วนของวัยภาคเพียรครับและพึ่งพาด้วยนะเห็นไหมฮะเราก็ต้องไปเรียนหนังสือจริงไหมครับหลังจากนั้นครับเมื่อจบการศึกษาแล้ว ใช้เวลาที่เหลือก่อนเกษียณครับสี่สิบปีไปสร้างบางอย่างที่เรียกว่าความฝันเป้าหมายเรานะฮะเอาแรงเอาเวลาของเราเอาความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดครับไปแลกกับการสร้างเงินจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นสี่สิบปีนี้ต้องอยู่ว่าเราเลือกเครื่องมืออะไรครับ เป็นเครื่องมือแบบจิ้งจกออกหากินหรือว่าแมงมุมชักใยออกหากินครับและหลังจากนั้นครับเมื่อเกษียณห้าปีฮะบางคนก็อยู่ห้าปีบางคนก็ไม่ถึงเกษียณก็ไปแล้วบางคนก็อยู่เป็นสิบปีได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราเกษียณแล้วอีกห้าปีเนี่ยพร้อมกับปัญหาสุขภาพครับไปใช้ตรงนี้ เรามีเงินเวลาสุขภาพอย่างไรบ้างชีวิตคนทั่วไปเป็นแบบนั้นครับจึงไม่สามารถตอบโจทย์ความสุขได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถ้าวันนี้มีโปรเจกต์ครับมีรูปแบบวิธีการทำงานครับยี่สิบปียังทำเหมือนเดิม ยี่สิบปียังเหมือนเดิมเรียนหนังสือครับต้องมีความรู้ถ้ามีในส่วนของการจบการศึกษาปริญญาตรีด้วยยิ่งนะเป็นรากฐานที่สำคัญว่าเราจะมีรายได้มีงานแน่นอนครับพี่น้องครับส่วนจะตกงานหรือเศรษฐกิจเป็นอย่างไรอันนั้นลุ้นกันภายหลังแต่อย่างน้อยเราต้องมีปริญญาครับยี่สิบปีต้องเรียนหนังสือครับและผู้ใหญ่ล่ะ เราถ้าเลือกได้ครับถ้ามันมีวิธีการมีเครื่องมือฮะมีทางลัดครับให้เราสามารถสร้างความฝันเป้าหมายเราได้ นะไม่ต้องรอสี่สิบปีครับใช้เวลาไม่เกินห้าปีฮะ แล้วสามารถเติมเต็มความฝันเราได้เห็นไหมฮะ และที่เหลือครับอีกสี่สิบปีที่เหลือเราเอาเวลาไปใช้ชีวิตที่เราอยากจะใช้ครับเราอยากจะใช้เวลาชีวิตที่เหลือยังไงครับกับการที่เราสร้างทุกอย่างเสร็จแล้วมีกระแสเงินเข้ามาแล้วครับเห็นไหมฮะ สี่สิบปีที่เหลือ แต่ถ้าวันนี้เลือกได้ครับถ้าวันนี้เรามีโปรเจกต์ทำให้เราสามารถบรรลุความฝันเป้าหมายได้ ย้อนกลับไปครับสามปีข้างหน้าต้องการรายได้ หนึ่งแสน ห้าแสน หรือหนึ่งล้านบาทครับ ชีวิตเหมือนเกษียณจริงไหม ถ้าวันนี้เราต้องการสร้างรายได้แบบงานสร้างชีวิตครับงานที่ต้องใช้แรงเวลาไปสร้างทรัพย์สินครับเหมือนแมงมุมชักใยออกหากินครับไม่มีแรงไม่มีเวลาแต่เกิดรายได้เกิดขึ้นจากทรัพย์สินทำเงินแทนเราและเป็นรายได้คุณภาพที่เรียกว่ารายได้ที่สามองค์ประกอบครบเลยมีสามองค์ประกอบคือรายได้ที่มากพอ เร็วพอและไหลเสถียรต่อเนื่องตลอดไปครับและคืนความสุขให้กับเราด้วยคือมีทั้งเงินที่มากพอมีเวลาและใช้ชีวิตและมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงครับและทุกอย่างสามารถจบได้ภายในเวลาแค่ไม่เกินสามปีหรือ หนึ่งถึงสาม ปีได้แบบนี้น่าสนใจไหมฮะใครบอกว่าน่าสนใจช่วยกดเก้าเก้าเก้าแห่งการเติบโตให้หน่อยฮะเก้าเข้ามาฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยถ้าวันนี้เราจะโฟกัสให้มันจบภายใน หนึ่งถึงสาม ปีเห็นด้วยไหมครับว่า เราจะต้องโฟกัสรายได้ที่เรียกว่า passive income ครับเห็นด้วยไหมฮะใครเห็นด้วยช่วยกดแปดแปดแปดเข้ามาครับคือ passive income ครับ เราได้ยินบ่อยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น passive income นี้มันจะ ควบคู่มันจะถูกกำหนดโดยสมการหนึ่งครับสมการสำคัญมากพี่น้อง สมการ x เท่ากับ y ครับเขาเรียกว่าสมการจักรวาลครับ ถ้า x คือการลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ input y คือผลลัพธ์ใช่ไหม ถ้า x คือการทำงานครับ y คือรายได้จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราใช้สมการใส่ input อะไรเข้าไปครับเราทุ่มเทแรงเวลาชีวิตไปทำกับเครื่องมืออะไรเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ถ้าเราทำแบบเดิมๆคิดเหมือนทำเหมือนแบบเดิมฮะเราก็จะได้ได้เหมือนเดิมๆใช่ไหม y ไม่ต่างครับวันนี้ครับถ้าเราทำในสิ่งที่เราเคยทำเราก็จะได้ในสิ่งที่เราเคยได้จริงไหมฮะพี่น้องครับแต่ถ้าวันนี้เราอยากได้ y ใหม่ถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้แสดงว่าเราต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำครับ x ต้องเปลี่ยนครับเพื่อ y เปลี่ยนจริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าทำสิ่งใหม่ผลลัพธ์ต้องใหม่แน่นอนครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น action เท่ากับ result เสมอครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านครับมาเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยน mindset ครับว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรครับ ในรูปแบบที่เราทำอยู่ตอนนี้ฮะสมมุติว่าท่านอยู่ในรูปนี้ เรามีในส่วนของคนที่มาเกี่ยวข้องในคอนเซปต์ธุรกิจเราประมาณ ห้าหมื่น คนครับ เห็นไหมฮะจำนวน ห้าหมื่น คน และในรูปแบบธุรกิจคอนเซปต์ที่เราทำอยู่นี้มีทั้งหมด สาม กลุ่มครับ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกลุ่มแรกคือกลุ่ม ซี เอส หรือว่า Customer ลูกค้าครับ สินค้าและบริการอะไรก็ตามครับ ถ้ามีลูกค้าซื้อกินซื้อใช้เข้ามาใช้บริการได้เยอะดีไหมครับ ดีมากๆครับ แต่วันนี้ถ้าพูดถึง มุมซ้ายบนสุดกับความฝันเป้าหมาย สาม ปี มันจะสามารถตอบโจทย์ไหมเดี๋ยวฟังด้วยกันฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นให้ลูกค้าสักพักหนึ่งเราก็โอเคเราอาจจะได้สินค้าและบริการที่เราต้องการจริงไหมฮะ สักพักหนึ่งครับเราจะรู้ว่าเฮ้ย ในรูปแบบที่ธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมีรายได้เข้ามาด้วยนี่ มันสามารถสร้างเงินได้ด้วยก็คือไปขาย ก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองจากแค่ลูกค้าครับ กลุ่มหนึ่งฮะมาเป็นในส่วนของ เอส เอ็ม คือ Salesman เซลล์ขายอาหารเสริมครับ หรือว่าขายบริการสินค้าอะไรก็แล้วแต่ครับ ในรูปแบบที่อาจจะเป็นเรื่องของคุณ เอาไปแนะนำเรื่องของสุขภาพ เอารูปคนป่วยก่อนหลัง testimonial review บางทีรูปแบบคือไปตื้อไปง้อไปขอไปขายไปทำให้คนรำคาญก็มีฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีรายได้เข้ามาหลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นก็แล้วแต่ บางคนก็อาจจะขายออฟไลน์ออนไลน์นะยิงเพจโฆษณาก็แล้วแต่นะครับ TikTok Instagram ไลฟ์สดได้ แต่ถามคือเราถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ขายเราไม่ได้ไลฟ์สด เราไม่ได้จ่ายแค่ยิงเพจของ Facebook รายได้ไม่เกิดครับ เราคือสาเหตุของรายได้จริงไหมเหมือนแมงมุมเหมือนในส่วนของจิ้งจกออกหากินฮะ สักพักหนึ่งจะมีกลุ่มหนึ่งครับไปอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นอยู่ตรงบนสุดของในส่วนของสามเหลี่ยมตรงนี้เขาเรียกว่า Network Builder ครับ กลุ่มนี้จะเข้ามามีระบบรูปแบบการสอนงาน ให้ทุกคน Copy เลียนแบบทำซ้ำและส่งต่อ มีระบบโรงเรียนสอนธุรกิจเป็น Academy เลย ให้ทุกคนคิดเหมือนกัน เรียนรู้เหมือนกัน พูดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน เพื่อผลลัพธ์แบบเดียวกันครับ แบบมืออาชีพครับ สักพักหนึ่งจะรู้เลยครับว่ากลุ่มนี้จะมีรายได้ หก หลัก และก็ เจ็ด หลักในเวลาแค่ หนึ่งถึงสาม ปีครับ แบบมืออาชีพเลยทีเดียว คำถามนะครับ ถ้าวันนี้เราโฟกัสไปที่มุมซ้ายบนคือเป้าหมายความฝันและภาระโจทย์ชีวิตเราที่มันรุมเร้าเราอะ ถ้าวันนี้เราอยากเคลียร์ทั้งหมดเลย ถ้าเราเป็นแค่ลูกค้า ซี เอส ครับ ตอบโจทย์ไหมฮะ คำตอบคือ no ครับ ไม่มีทางได้แน่นอน เราแค่ได้ซื้อกินซื้อใช้จริงไหม บริการดีๆหน่อยแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าวันนี้เราเป็นในส่วนของสาเหตุของรายได้เป็นเซลแมนครับ ที่ไปตื้อไปง้อไปขอไปขายไปทำให้คนรำคาญ หรือไปสาธิตสินค้ากันแล้วแต่ ถ้าเราไม่ขายเราไม่ได้ตังค์ ป่วยไม่สบายไม่ได้ตังค์ครับ คำตอบคือจะได้ความฝันไหมฮะ คำตอบคือไม่ได้ครับ วันนี้ถ้าเราอยากจะได้ความฝันนี้อย่างแท้จริงครับ มันมีแค่ทางเลือกเดียวที่เราจะได้คือการอะไรครับ การใช้ระบบหรือการแปลงตัวเองครับ ให้กลายเป็นนักธุรกิจมืออาชีพ Network Builder จริงไหมฮะ ใครเห็นด้วยครับ ถ้าจะได้ความฝันเป้าหมายครับ ถ้าวันนี้รายได้แสน ห้าแสน หรือว่า หนึ่งล้านบาทครับ และรายได้แบบเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรแบบแมงมุมชักใยออกหากินที่อาจจะไม่ได้ใช้แรงและใช้เวลาตลอดครับ แต่เกิดรายได้เป็นทรัพย์สินทำเงินแทนเรา ที่มีรายได้คุณภาพคือมากพอ เร็วพอ และไหลเสถียรต่อเนื่องตลอดไป พร้อมกับมีชีวิตที่มีความสุขกับเราและครอบครัวด้วย ทั้งเงินเวลาสุขภาพได้พร้อมๆกันครับ จบในเวลาที่ไม่ใช่ สี่สิบ ปีฮะ เราใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสาม ปีแล้วตอบโจทย์ชีวิตได้เนี่ย เราต้องเป็น Network Builder จริงไหมครับ ใครเห็นด้วยช่วยกด แปดแปดแปด เข้ามาหน่อยฮะ แสดงว่าเราต้องทำธุรกิจแบบมืออาชีพครับ ถ้าวันนี้ความฝันเป้าหมายในมุมซ้ายบนสุดคือสิ่งที่ท่านต้องการ วันนี้ท่านอยากเปลี่ยนใช่ไหมฮะ อยากเปลี่ยนท่านตัดสินใจครับ ผมบอกเลย วันนี้ครับท่านต้องตัดสินใจเข้ามาร่วมกับเป็น partner กับเราฮะ ตัดสินใจเป็น diamond ครับ หรือในส่วนของ dealer เลย กับรูปแบบ concept ที่เราทำอยู่ตอนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาท่านทำงานกับทีมมืออาชีพครับ เป็นทีมองค์กรนักธุรกิจระดับประเทศครับ นั่นคือ Success Together ครับ แบบมืออาชีพเลยทีเดียว และเรายังมี partner ในการจับมือร่วมกับ <coughs> ในส่วนของธุรกิจขนาดใหญ่ครับ ที่มีความพร้อมสูงมากครับ ในชื่อ Lion Mall นะ เพราะฉะนั้น Lion Mall คือมืออาชีพ มีผู้บริหารมืออาชีพ ขยายธุรกิจไปแล้วอย่างน้อย สี่ ประเทศที่เป็นสาขาสำนักงาน ที่ ในส่วนของพนมเปญมี ในส่วนของเวียงจันทร์มีสาขา แล้วก็ในส่วนของยะโฮวาลูมาเลเซียครับ แล้วก็ที่ประเทศไทยด้วย เรามีความพร้อม มีงานวิจัยทั้งหมด มีบริษัทในเครือทั้งหมด หก บริษัทด้วยกัน ภายใต้บริษัทชื่อว่า Lion Enterprise และก็บริหารงานโดยนะฮะ ท่านดรมนัสไลออนครับ แล้วก็ เอ็ม ดี วี นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นมืออาชีพมากๆ ไปสู่ความฝันเป้าหมาย มีสินค้า มีระบบธุรกิจ และมีแผนการตลาดที่จ่ายเงินให้กับเราแบบไร้ขีดจำกัดครับ วันนี้ Lion Mall เปรียบเสมือนยานพาหนะสู่ความฝันและเป้าหมายเรา ในมุมซ้ายบนฮะ นี่คือเปรียบเสมือนรถโรลส์รอยซ์ เฟอร์รารี่เลย คำถาม ถ้าวันนี้เราเป็นหุ้นส่วนกับรถหรูแบบนี้ เป็นเจ้าของรถหรู แต่ถ้าเราขับรถไม่เป็นเนี่ย ทุกอย่างจบไหมฮะ จบจริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจบครับ หน้าที่ของเราทำอย่างไรให้ความฝันเป้าหมายเป็นไปได้ทั้งหมดเลย คืออะไรครับ มีทั้งรายได้ใน สาม ปีที่ครอบปัญหาชีวิตโจทย์ชีวิตทั้งหมดเลย เปรียบเสมือนการเกษียณครับ รายได้แบบ passive income ด้วย ที่มีทรัพย์สินทำเงินแทนเรา เกิดรายได้แบบมากพอ เร็วพอ และไหลเสถียรต่อเนื่องตลอดไปครับ และสามารถที่จะมีชีวิตที่มีความสุข คือมีเงิน มีเวลา มีสุขภาพจบภายใน สาม ปีได้ ท่านต้องเอาตัวเองครับเข้ามาเรียนรู้ในระบบของเราครับ ในระบบโรงเรียนสอนธุรกิจที่ว่า เอส เอ็ม เอส หกหกหก ครับ เห็นไหมฮะ ขับเคลื่อนองค์กรโดยนะ ท่านประธานผู้ก่อตั้งของ Success Together ท่านชุติการเก่งเดชครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาท่านจะได้เรียนรู้วิธีการค้นหาคนแบบมืออาชีพ พัฒนาคนแบบมืออาชีพ แล้วก็รักษาองค์กรแบบมืออาชีพครับ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อแบบมืออาชีพครับ ให้ท่านมีองค์ความรู้ทั้งหมด เพื่อกลับไปขับยานพาหนะ ที่เรียกว่า Lion Mall ตัวนี้ไปสู่ความฝันและเป้าหมายภายใน สาม ปี ที่ท่านต้องการมีรายได้ ที่จะเคลียร์โจทย์ชีวิตทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักแสน หลักห้าแสน หลักล้านบาทต่อเดือน แบบนี้ ถ้าวันนี้เรามาจับมือกัน ท่านตัดสินใจเป็น Diamond และทีม Lion Mall และระบบของเรา ถ้าสามารถพาท่านไปสู่ความฝันและเป้าหมายได้ และเป็นการเปลี่ยน X เพื่อ Y ใหม่ๆ ท่านทุกท่านครับ ท่านพร้อมจับมือกับเราไปสู่ความฝันและเป้าหมายไหมฮะ ถ้าวันนี้สามารถตอบโจทย์ชีวิตท่านได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้ครับ ชีวิตใหม่ๆที่ท่านต้องการครับ และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านภายในเวลาแค่ หนึ่งถึงสาม ปีได้ แล้วเคลียร์ภาระหนี้สินทั้งหมดได้ ครอบครัวท่านยิ้มได้และมีความสุข มีทั้งเงินสุขภาพและเวลา ครอบครัวพ่อแม่มีความสุขด้วยกันได้ ท่านพร้อมจะจับมือกับเราไหมฮะ ถ้าใครครับฟังทั้งหมดแล้ว คิดว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้กับคอนเซปต์ธุรกิจนี้ช่วยกด แปดแปดแปด เข้ามาครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาดูครับว่าแล้วเราจะสามารถเป็นเจ้าของชีวิตเรา Own Your Life ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอย่างไรบ้าง จะมีโปรเจกต์ธุรกิจที่ว่า หนึ่งสี่เจ็ด ครับ ในคลิปถัดไป เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมชวโรจน์ โรจน์วัฒนดีครับ ยินดีเป็นที่ปรึกษากับท่านในการเป็นที่ปรึกษาในการขับเคลื่อน และก็สามารถตอบโจทย์ชีวิตของท่านได้ จับมือกับเราครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ Success Together ครับ ทำด้วยกันสำเร็จด้วยกันครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ